บ่าวอเล็กพร้อมหรือยังสิขี่รถไฟฟ้าครั้งแรกในชีวิต
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วบ่
ไป
สำบายดีน้องละ
สบายดี
ไปมื้อนี้สิพาบ่าวลาวขี่รถไฟฟ้าครั้งแรกพี่น้องบ่เคยขี่จักเทื่อเพิ่นว่า หากันมาอยู่เมืองไทยได้เดือนหนึ่งว่าซั่นไปน้องไปขึ้นยัง
ไป
อ่ะอย่าลืมล่มเด้ไปพี่น้อง สบายดีครับผมสวัสดีครับเต้ยพลครับผมมื้อนี้พาน้องไส้ลาพี่น้องขี่รถไฟฟ้าครั้งแรกพี่น้องดูการแต่งตัวนะครับผม
โอ้
รองเท้ากางเกงขาสั้น นะฮะเสื้อยืดนะครับผมเนาะ
โอ้ ไปเดี๋ยวดีเลยพี่น้อง
ครั้งแรกของบ่าวอเล็กนะครับวันนี้ เดี๋ยวให้เขานั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกเดี๋ยวบ่าวเต้ยพลจะถามความคิดหรือความรู้สึกที่เขาได้นั่งเขาจะรู้สึกยังไงเนาะ คือน้องเขามาอยู่ประเทศไทยได้เพิ่งเดือนเดียวนะครับผมเขายังไม่เคยนั่งนะครับผมนะ
เดี๋ยว
วันนี้มาทางนี้บ่าวเล็กมาทางนี้ วันนี้บ่าวเล็กจะซื้อตั๋วเป็นไหม
ไม่เป็น
บ่เป็นบ่
แมน
โอเคเดี๋ยวบ่าวเตพลสิซื้อตั๋วให้เด้อ ไปไปทางนี้ดิทางนี้ดิ โอ้โห อ่ะ
ไปทางไหนไปทางไหน
ไป อ่ะบ่าวบ่าวเล็กบ่าวเล็กยืนยืนรอถือกล้องให้เดี๋ยวบ่าวเตพลจะไปซื้อตั๋วอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
โอเค อโศกสองใบครับ ขอบคุณครับ วันนี้ก็ซื้อตั๋วให้บ่าวเล็ก นะ อ่ะบ่าวเล็ก
ครับ
นะ เดี๋ยวบ่าวเทพลจะพานั่งรถไฟเป็นครั้งแรกนะครับจะพาเปิดประสบการณ์ ในการขี่
บี ที เอ บี ที ซี เพื่อดี
ไป อ่ะพี่น้องสบายดีเนาะ ไปบ่าวเล็กเห็ดน้ำเพลินเนี่ยเห็ดน้ำเพลินน่ะเห็นบ่อลูกศรสีเขียวๆน่ะเห็นบ่เพิ่นยางเขา
ไปทางไหนนี่
เพิ่นแตะเด้แตะ โอเคโอเคโอเคไป มาทางนี้บ่าวเล็กมาทางนี้
ฮะ
ทางนั้นไปเคหะ
<laughs> ขึ้นอีกบ่นี่
เพิ่นบ่เคยนั่งจักเทื่อเดี๋ยวขึ้นเทิงเลย
อ่า
เดี๋ยวจะพาเปิดประสบการณ์ครั้งแรก
อ่า
ใส่หมวกได้พี่น้องเลยกางเกงขาสั้นเสื้อยืดถือล่มน้ำแล้วก็ใส่หมวกน้ำเนาะคือเข้าป่าหาเห็ดนี่แหละแล้วก็พายกระเป๋าพร้อมคือไปหาของกระป๋อมเนี่ยนะ บุคลิกการแต่งตัวเพิ่น ขึ้นมาได้เรือนนี่จำได้บ่จักเทื่อที่เคยขึ้น
ฮะ
อยู่บ้านเฮาเคยขึ้นจักเทื่อ
เพื่อเดียว
เทื่อเดียว
แวน
นี่นี่คือเทิงมาพอดีบ่าวเล็กมาพอดีมาพอดี ไปยืนต่อแถว ต่อแถวเลยนี่ยืนจุดนี้จุดนี้ลูกศรเห็นป่ะโอเคนี่ยืนนี่ละ
อ่า ไวคักเนาะ ไวสุดแล้วบ่นี่
ฮะ
ไวสุดแล้วบ่นี่
มันมีรถไฟความเร็วสูงกว่านี้นี่คือธรรมดา อันนี้เพิ่นบ่ได้เร็วปานใดเพิ่นแล่นธรรมดาแต่ในรถไฟฟ้าอ้ายก็บ่ได้ถ่ายเด้อเพราะว่าอย่ารบกวนเพิ่น เขาต้องเคารพสิทธิเด้ประเทศไทยแล้วคนไทยเพิ่นสิยืนต่อแถวเด้น้องไปเข้าเข้ารถเลย
ที่ไหน
ครั้งแรกก็เลย
จักนาทีนี่ฮอน
ไป ไปได้แอร์เย็นป่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบ
แม่
คือจังซี่ได้บ่เล็ก บอกกันค่อยๆเนาะ คือที่นั่งนี่เพิ่นเอาไว้ให้คนแก่เด็กน้อยพระสงฆ์คนท้องแบบว่าผู้ชาย เพิ่นก็สิยืนเอาเด้คนไทยสิเป็นแนวนั้นเด้เพิ่นสิสิให้สิทธิประโยชน์ ผู้หญิงจังซี่คนแก่คนป่วยหรือว่าพระสงฆ์เด็กน้อยจังซี่คนอุ้มท้องพระเจ้าสิให้นั่ง ผู้ชายคือเฮาต้องยืนเด้ ไปซั่นได้สังคมบ้านเพิ่นเด้ และค่อยๆเรียนรู้ไป ไป ไหวบ่บ่เรียกไหวบ่
โอ้ไวก็คาเดียว
ฮอดบ่ห้านาทีจับเวลา
ที่สิบ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
ก็คาเดียว
เป็นจะได้รถข้างในเป็นจะได้ความรู้สึกครั้งแรก
เย็นสบาย
สบายบ่
แม่น
นี่ห้างเทอร์มิโนลทเวนตี้วันเนี่ย
โอ้
สาขาอโศกห้างใหญ่เลยแหละ เปิดประสบการณ์เบาเล็กเดี๋ยวสิไปถามความรู้สึกว่านั่งรถไฟฟ้าลอยฟ้าครั้งแรกเป็นจังไดพี่น้องเดี๋ยวสิถามเพิ่นเนาะ การที่มาอยู่ประเทศไทยเนาะจะได้รู้อะไรสิ่งที่ใหม่ๆได้เปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆ
ไปทางใดนี่
ไปไปทางบนเลย อ่า บัตรบัตรเราต้องยัดเขาเลยเด้อบัตรนี้
โอ้
เอายัดเขาลู่เลย เอาบ่แต่เด้ยัดเขาเลย เออ โอ้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นเด้พี่น้องเอ้ย ไปย่างไปพุ่น นี่คืออโศกบ่าวอเล็ก
โอ้โห
แยกอโศกมนตรี
คนหลายเอา
นี่ละ เป็นจะได้ประเทศไทยเจริญปะ
โอ้เจริญแล้ว
โคตรเจริญปะ
แม่น
นี่ข้างล่างนี่เป็นป้อมยามตำรวจเพิ่นติดแอร์ได้
ฮะ
ป้อมยามตำรวจเพิ่นน่ะติดแอร์เด้
อ๋อคือหรูเลยวะ
เออบ่ได้คือบ้านเฮาได้เป็นเป็นใหม่
เฮ้ยฮ้อนก็ฮ้อนแล้วบ้านเฮา
บ้านเพิ่นนี่ติดแอร์ได้ข้างล่างมา นี่ ครั้งแรกที่พาบ่าวอเล็กมายืนแยกอโศกพี่น้องเอ้ย
ถ้าก็เคยขึ้นได้แบบ
บ่
แม่น
อะ โอ้มาบอกว่าหน้าใหญ่
ฮะ
กินแรงบ่กินแรง
เนาะ
เด้อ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  สวัสดีครับ สวัสดีครับเป็น เอฟ ซี นะครับ โอเค ครั้งแรกที่ได้เห็นแยกอโศกแล้วก็ได้มานั่งรถไฟฟ้าเป็นจะได้ความรู้สึก
โอ้ข้างแรกเบิ่งอะ
ฮะ
บ่เคยขึ้นมาก่อนเนาะ
เออบ่เคยขี่บอกครั้งแรกไปชีวิตได้ขี่
รู้สึกว่า แม่น
มันเป็นจะได้ขึ้นไปยืนแล้วเป็นจะได้
เย็นสบายไว
สบายไว้พร้อม
แม่นคือว่าคาเดียว
เออเฮามานี่ประมาณสองกิโลนี่ฮอดบ่หานาที
ก็บ่ฮอดซ้ำ
บ่ฮอดบ่
แม่น
ประมาณจักนาทีจ้ะวะ
ประมาณสามนาทีอะนะ
สามนาที
แม่น
และเจ้าเสื้อบ่ว่า อยู่นี่นี่มีรถใต้ดินนะบัดนี้
มีบ่
เออลงไปนี่รถใต้ดินนะบัดนี้น่ะเขาย่างลงนั่นน่ะเห็นบ่ ลงลงไปอะไรมุดไปตามดินนะบัดนี้ เออ
อ้อว่าเป็นตาอยากขี่แท้
เออวันหลังเดี๋ยวบ่าวเตพลสิพาขี่เนาะ
จุดนี้เป็นจุดกลางเมืองบ่
เออครั้งแรกเด้นี่บอกกี่แรงแนะนำน้องแน่สบายดีบอกกี่แรงสบายดี
โอ้ยสบายดี
ครั้งแรกที่เพิ่นได้นั่งรถไฟฟ้านี่เพิ่นมาอยู่ประเทศ
มาแต่ไสนี่
เพิ่นหากมาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะ พี่น้องลาวเฮาเออมาเฮ็ดงานครั้งแรกในชีวิตของเพิ่นนะมีหลายเรื่องราวที่เพิ่นยังบ่ฮู้จักที่เพิ่นยังบ่ฮู้ อ่าบอกน้องเพิ่นแน่ว่ารถใต้ดินมีอีหลีบ่
พากันพากันลงไปเบิ่งอยู่บ่นี่
บ่สิไปสวน
อ๋อยังว่าสิพากันลงไปเบิ่งเอ้าถ้า
อยากเบิ่งบ่เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งหน่อยหนึ่งได้บ่
ถ้าอยาก ถ้าถ้าอยากฮู้อะไรก็ต้องพาลงไปเบิ่งเนาะ
ไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งให้เห็นหน่อยหนึ่งกับพ่อเนาะ
อย่า
ไปไปซะนะไป มาอ่ะบอกกี่แรงไปพาน้องเพิ่นไปนะไป
ไปทางไหนนี่
พาเพิ่นลงไปเบิ่งแน่เพิ่นบ่เคยเห็นเลยนี่
ถามมันก่อนสิเพิ่นเชื่ออยู่บ่
ฮะบ่เพิ่น
ถามก่อนให้หนึ่ง
เพิ่นเชื่อเห็นมือแต่อยากเห็นเพิ่นบ่เคยได้นั่งอยู่เด้ เออแล้วก็รถไฟฟ้านี่ก็ครั้งแรกที่ได้นั่งเพิ่นว่า ไป เชื่อว่ามีอยู่จริงเพิ่นว่า ไปไปพิสูจน์ ไปไปไปเบิ่งซั่นน่ะไป พาเพิ่นไปสัมผัส
ไปทางไหน คนหลาย
โอ้แน่นอนเรื่องคน ทางนี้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 
เอาแน่
โทษนะครับ ไปลงนี่เลย วันนี้พาบ่าวลาวพิสูจน์ความเป็นจริง นะครับผม หืมมันบ่แม่นได้บอกกี่แรง มีแต่ทางขึ้นได้บ่มีทางลงเด้ไปลงทางเก่าโอ้ ไปพี่น้อง ไป มาฟังนี้ฟังนี้ ฟังนี้มายืดฟังนี้ กูเพิ่นรีบเพิ่นสิได้ย่างก่อนเฮานะ ยับขึ้นมาเทิงพี่อย่าไปไกลเพิ่นหลายเด้ นี่คือเมืองใต้ดินนะ
อืม
สิพาเจ้าไปพิสูจน์นี่คืออยู่อยู่ใต้ดินเนี่ยก็มีเมืองอีกเมืองหนึ่งเด้
หึ
บ่แม่นแค่รถไฟใต้ดินเด้
โอ้
เอ้ ผู้คนหลายเต็มเพิ่นมาแต่ไสล่ะ เจ้าอยากฮู้บ่ ฮะ
อยากรู้ฮะ
เจ้าบ่อยากถามบ่เพิ่นมาแต่ไสคนคือหลายแท้
จังว่า
นี่แหละคือรถใต้ดิน
อืม
ไปพาไปเบิ่งไป
คนหลาย
ไป
ทางใดนี่
อ่ะลงไป นี่ลงไปเนี่ย ไปพิสูจน์ความเป็นจริง มองนะ นี่คือแค่ส่วนหนึ่งนะบางมองนี่ลึกสี่ห้าสิบเมตรเนี่ยเป็นร้อยเมตร
ว้าวโต
เพิ่นขุดลงได้อย่างไรเจ้างงบ่ละบัดนี้
จังว่าแหละความสามารถเพิ่น
เออ
เพิ่นเก่ง
ไป คือตอนนี้นี่เฮาบ่มีตั๋วเด้เฮา เฮาบ่ได้ ซื้อตั๋วเฮาก็สิบ่ได้เห็นนี่คือเป็นหม้องซื้อตั๋วนี่เด้ นี่ นี่คือรถใต้ดินที่เพิ่นแล่น
โอ้
เอาลงไปเราก็ไปขึ้นอยู่หันได้บัดนี้ แต่ว่ามื้อหน้าจังมานั่งเออ
โดย
มื้อนี้พามาเบิ่งก่อน
เป็นอะไร
เพิ่นบ่เคยเห็นเด้นี่ความเป็นจริงเลย
อ๋อบ่เคยเห็น
บ่เคยรู้จักเพิ่นว่าคือเลิกแท้
แม่
คือลึกแท้ลงลงมาจากสั้นเลยเนี่ย
คือเลิกแท้ว่าซั่น
ฮะ
ลงมาจากสั้นนับอยู่บ่เมื่อกี้
เออ
สองสองก็จื่อได้
สองสั้น
องสั้นประมาณความลึกประมาณเท่าใดจักเมตรคิดว่า
อันนี้อีกสองสั้น
ลงยางว่าหัน ได้แล้วบ่ห้าสิบเมตรความลึกจากหน้าดินมา
น่า
ถ้าถ้ารวมนี่กว่าเด้
กว่านะ
มันยังมีอีกมันยังมีอีกสอง
มี มีอีกมีอีก
สองชั้นแม่นบ่
โอ้
เออ
ยังลงไปอีกสองรถรถไฟสองชั้น
ลงไปอีก ถ้าบางมองนี่เลิกกว่านี้อีกมีได้เลื่อนลงไปอีก
ว้าว
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวบ่าวเตพลสิพาเพิ่นมาขี่
สิกล้าขี่บ่ จะพาขี่สิกล้าขี่บ่ <laughs> ยัน
ให้เพิ่นขี่ผู้เดียวเนาะ
โอ้บ่กล้าแล้วขี่ผู้เดียว
หายใจบ่ออก
บ่ขี่ผู้เดียวแล้วสิไปทางใดสิเมื่อทางใดอะนะ
บ่
เป็นหยังจะบ่กล้าขี่
ลงเลย
ย่านหายใจบ่ออก
แม่น
<laughs> มันลงมาลึก
เพิ่นยังบ่เคย ถามมาวันหลังเนาะบ่แต่เพิ่นมาก็สิมาซื้อตั๋วอยู่นี่เฮาสิไปไสก็บอกเพิ่นเพิ่นก็สิมี
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถามแป๊บนึง
อ่า
อ่า
อ่าถาม
มามาแต่บ้านใดเมืองใดนี่
มาแต่บ้านดงนองขุนเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
บ้านดงนงคุณเมืองจำพร
วันเดียวกันบ่กับบ่กี่แหลง
อ๋อก็ใกล้กันอยู่บ่ไกลดอก
ไกลกันอยู่บ่สำเนียงคล้ายๆกันเนี่ยพวกเจ้า
คือคือได้รู้จักนี่
เออบ่สำเนียงสำเนียง
คือได้รู้จักแต่คน
ฮะ
เฮ็ดงานใกล้กัน
แม่นก็ฮู้จักทางอันนี้แหละ
คือบ่แต่เพิ่นรู้จักกับน้องเพิ่นแต่เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นเฮ็ดคลิปแล้วก็ขอเพิ่นเป็นเฟซ
อ๋อเฮ็ดคลิปคือกันบ่นี่
เออเพิ่นเฮ็ดคลิปเพิ่นมีช่อง YouTube เด้บ่กี่แรงฝากเพิ่นติดตามหน่อยเด้ชื่อช่องหยัง
อ๋อเอา ถ้าจะไปให้
ชื่อช่อง
บ่อเล็กบ้านนา
กำลังใจทางไหนนี่
อ่ะ
ทางช่องไหนฝากเลยนี่พูดเลย
ฝากแน่
อ่าช่อง YouTube บ่อเล็กบ้านนานะ
บ่เล็กบรรณา
อ๋อหมอเล็กบ้านนา
คือเป็นแรงงานลาวที่มาอยู่ไทยได้หนึ่งเดือน
เพิ่งได้มาหนึ่งเดือนเพิ่งจะออก
แม่นเปิดประสบการณ์
เที่ยวเปิดประสบการณ์
แม่น
ก็
ยังมีเรื่องราวอีกหลายเรื่องราวนะทำงานอยู่ที่ลาวได้เงินเดือนสองล้านกีบ มาอยู่ที่ประเทศไทยได้ค่าแรงวันละห้าร้อยสามสิบบาท
อ๋อ
นี่
โอ้ ห้าร้อยสามสิบ
แม่น
ป๊าเติมมา
เขาไม่เคยได้
เบิ่งเบิ่ง
เขาดีใจนะ
มามาจากเดือน
ได้เลย
เพิ่งเดือนแรก
เดือนแรก
เดือนแรกได้ห้าร้อยสามสิบ
เออ
อย่าว่าแต่เขาดีใจถ้าเป็นบอกกี่แหล่งบอกกี่แหล่งก็สิดีใจนะบอกแต่เพิ่นเลย
เออแม่นนะแม่นนะ
บอกกี่แหล่งก็มาอยู่กรุงเทพเป็นสิบปียังบ่ได้ห้าร้อยกว่าบาทเด้
เออ อืมคือเพิ่นทำงานเป็นระบบบริษัท
<laughs> คือว่าโชคดีนะ
โชคดีโชคดี
โชคดีมากเลย
เนาะ อ่ะ ไปขึ้นเถอะไอ้กี่แหลงเดี๋ยวพาเพิ่นย่างเบิ่งเมืองใต้ดินเพิ่นอยากเห็นเพิ่นว่าไป
อ๋ออยู่เมืองใต้ดินอีก
แม่น
บ่บ่จะกล้าปานใดนะ
ไม่กล้าวันนี้แล้ว
นี่เนาะ นี่คือห้างหรือเมืองใต้ดิน
มีร้านกาแฟกาแฟยังครบเลย
โอ้
ไปย่างไปเรื่อยๆ
ไปทางนี้ มาผู้เดียวนี่ลง
ตื่นเต้นอยู่นี่
แม่น
นี่คือเมืองใต้ดินแท้ๆจริงเด้
งามเนาะ
บ่เอาเล็กเห็นบ่ห่านขนม
เจริญหูเจริญตา
ห่านตัดพอกตัดผมมีเบิดเลยอยู่นี่นะ เออ ซุปเปอร์มากอกมาเก็ตมีเบิดเด้
นั่นแหละ ร้านสะดวกซื้อยังมีเบิดเนาะ
เออ
เห็นแล้วงามตา
เออ นี่คือความเป็นจริงบ่าวเล็ก
รู้ขนาด
เออมาเมื่อนี้ได้เปิดประสบการณ์อย่างหลายๆอย่างเสือว่าบ่าวเล็กได้
เคยสงสัยว่าเพิ่นเฮ็ดได้จังได
เออ
<laughs> อยู่ใต้ดินนี่กว้างขวางเลย
เคยสงสัยบ่ถามตอบอ้ายเพิ่นแน่
ก็สงสัยอยู่นะ
นะย่างไปเรื่อยๆ
ฝนตกน้ำก็บ่ท่วมมามาเมื่อกี้ฝนตกนี่คือ
โอ้
แม่น
ร่มอยู่นี่
แม่น
น้ำก็บ่ท่วมน้ำก็บ่เข้าเพิ่นว่า
แม่น นี่คือห้องน้ำเข้าฟรีบอกอเล็กเออไม่มีเงินกดได้ <laughs> นี่คือถูกกดเงิน
อ้าวกดได้เหรอ
เออกดได้แล้วกันมีบัตร
อ้าว
<laughs> สิ่งที่สะดวกสบายเด้บอกอเล็กเด้แล้วก็ขยะเพิ่นกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเห็นบ่เห็นบ่นี่บ่อเล็กนี่นี่นี่แบตโทรศัพท์หมดทำไงชาร์จฟรี
ชาร์จที่เหรอโอ้โห
แมน นี่คือความเป็นจริงเด้เออนี่คือความเป็นจริงในบ้านเพิ่นเด้ยังอึ่งนะบอกกี่แหละเพิ่นยังอึ่ง <laughs> เพิ่นยังอึ่งยังงงอยู่เด้นี่เด้เอออย่าเอ้าเฮาก็สิบ่ลงทางแล้วบ่ซั่นนะเฮาก็ลงก็ได้เด้
ทาง
ออกทางนี้นี่เฮาออกทางนี้เฮาก็ขึ้นทางที่เฮาลงมา
เป็นคนละทางอยู่มั้ง
ทางเดียวกันไปทางไหนนี่ได้หรือเฮาไปทางผิดบ่ไปได้มานี่เราจะมาอีกฝั่งหนึ่งนะนี่เราจะมาฝั่งมานี่เบาเล็กขึ้นเลยอ่านี่คือใต้ดินที่แท้จริงไปพามาเปิดประสบการณ์เนาะนี่นี่เบาเล็ก
รีบเดินยาวแล้ว
ไปตอนนี้เขาอยู่มองไหนละบัดเนี่ยปึ๊บลงทางแน่ๆว่าแล้วเราต้องมาอยู่ข้างหลังบ่าวเล็กเรามาผิดทางแล้วเรามาโผล่ที่นี่เลย
นะ
ฮะไม่เป็นไรมานี่เรียบร้อยเมืองใต้ดิน
โอ้
เป็นได้ละบัดเนี่ย
ว้าวแบบเจริญขนาดเออเจริญขนาด
สุดยอดวะเจริญจ้ะ และจุดที่ที่เขายืนเมื่อกี้คือเขายืนอยู่ตรงนู้นนะ
ฮะ
เกี่ยวเดินอยู่ตรงนั้นเดินมาเดินมาจนมาถึงจุดนี้
เออ เอามาโผล่นี่ได้ไงบัดเนี่ยสุดยอดวะ
สุดยอด
โอเคเนาะคลิปนี้นะบ่าวเตยพ่นกับสีฟ้าแว่สำนีบ่าวเล็กมีฤทธิ์เรื่องเล่าที่ต่อๆไปเดี๋ยวบ่าวเตยพ่นสีมีเรื่องสอบถามมาอีกพี่น้องเนาะกับฝากไว้สำนีบ่าวเล็กสบายดีพอใจหรือยัง
พอใจแล้ว
เข้าใจ
เออโอเคเนาะเดี๋ยวเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเนาะ
เดี๋ยวมื้อหน้าให้เบาเด้อพลพาไปเที่ยวอีกยังมีอีกหลาย
โอเคโอเคบ่าวบ่าวกี่เลย
หลายที่หลายสถานที่เนาะ
แม่นแม่นครับผมนะ
ลึกกว่านี้ก็ยังเยอะ
โอ
ค้รับครับครับ
เชื่ออยู่บ่นี่
มันก็บ่
ครับครับครับ
บ่อยากเชื่อปานใด
บ่อยากเชื่อแล้ว
ต้องไปพิสูจน์เองเนาะมื้อหน้าก่อน
ครับผม โอเคสำบายดีน้อง
อ่าสบายดี
สวัสดีครับโอ
ฝากให้กำลังใจ้น้องเพิ่นได้นะครับ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ